ส่วนข้า คือ คอยนิมูล
ง่ายสะดวกรวดเร็วบนกระดาน OKX กระดานอัจฉริยะ ใช้ได้ทั้ง Exchange และ Wallet ผสมกับเว็บ สาม เอ็น เอฟ ที และ Swap ผ่านกระดานได้เลย ง่ายนิดเดียวกับ OKX
มูลไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามชมในเรื่องของ ตัวของเหรียญมีมด้วยกันนะครับ แล้วก็น่าจะเป็นข่าวดีสำหรับในช่วงนี้ เพราะว่า อ่ามันก็ใกล้เวลาแล้วในการจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับ หรือว่าคงอัตราดอกเบี้ย วันประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี ตัวเลขต่างๆนะครับ รวมถึงประชุมงบประมาณ ดังนั้นจังหวะนี้นะครับ ก็น่าจะเป็นจังหวะที่ดีสำหรับเหรียญมีมต่างๆ เพราะว่า ELON MUSK น่าจะได้รับโอกาสตรงนี้แล้วบ้างนะครับ เพราะว่าตอนนี้โซโลนาก็ไม่ได้ขึ้นอะไรเป็นพิเศษเนาะ ก็ เราอาจจะหวังกับเหรียญมีมได้บางจังหวะนะครับ ก็จะมีเหรียญทั้ง Baby Doge นะครับ แล้วก็ตัวของ Floki TokenFi อะไรอย่างเงี้ยนะครับ น่าจะเป็นรอบของเขาเนาะ ตามทั่วไปนะครับ ตามต้นตอนต้นปีน่าจะเป็น โอเคนะครับ ก่อนอื่นผมขอโปรโมทนะครับ กระดาน Bitget นะครับ ท่านใดใช้ อ่ากระดาน Bitget นะครับ ก็พอรู้กันอยู่แล้วนะครับ ว่าตัวของ Luna Classic เนี่ย มันสามารถที่จะฝากดอกได้นะครับ วันละ ห้าถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อวันนะครับ ก็สามารถที่จะใช้บนกระดาน Bitget ได้นะครับ แล้วก็ ตัวของ กระดาน Bitget เนี่ยนะครับ ต้องใช้เวลาในการฝาก สามสิบ วันเนาะในการ stake นะครับ เราก็ดอกประมาณ ห้าถึงแปด แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ แล้วก็ฝากอีกกระดานนะครับ สำหรับ Binance Thailand นะครับ หรือ Binance TH ก็สามารถที่จะสมัครได้นะ ทำธุรกรรมง่ายสะดวกรวดเร็วนะครับ มีเขาเรียกว่าสภาพคล่องสูงนะครับ ก็เหมาะเป็นหนึ่งตัวเลือกละกันสำหรับคุณ นะ ก็มีชิบะด้วยเนาะเข้าไป อยู่ใน กระดานของไทยเรียบร้อยนะครับ ฉะนั้น ถ้ามั่นใจในการ list เหรียญชิบะ สภาพคล่องจะต้องดีระดับหนึ่งเลยนะครับ โอเคนะครับ เรา จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิป ก่อนอื่นนะครับ เรามาถึงเรื่องของ X Payment นะครับ ระบบการชำระเงิน เอ่อ ELON MUSK วางแผนว่าจะเป็น Super App นะครับ ฉะนั้นก็จะทำทุกอย่างแต่ว่าการโฟกัสอันแรกเนี่ยคือเรื่องของระบบ Payment หรือ เว็บ สาม นะครับ วันนี้ ELON MUSK ก็ได้แชร์รูปโปรไฟล์นะครับของ Payment X Payment ก็เป็น X Payment นะครับ ก็ไว้สำหรับในการชำระเงินหรืออะไรพวกนี้นะครับ ก็เขาเตรียมตัวแล้วนะครับ ให้ อ่า X Army หรือ Doge Army ในการติดตามตัวนี้นะครับ ก็ทำให้ราคาของชิบะเนี่ย ราคาของ Dogecoin ในเมื่อเช้าเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นมาดีขึ้นนะครับ อีกประมาณสักกลางสัปดาห์เนี่ย ถ้าเกิดราคา Bitcoin เริ่มมีการกลับตัวระยะสั้นเนี่ย อาจจะเป็นผลดีกับ Baby Doge หรือ Floki ก็ได้นะครับ หรือ TokenFi นะครับ ผมก็ดูเหรียญไว้หลักๆเนี่ย สามเหรียญนี้แหละ ต่อมานะครับ เป็นข่าวเกี่ยวกับฟีเจอร์ของ X หรือ Twitter นะครับ ก็มีการเพิ่มคุณสมบัติใหม่นะครับ สำหรับผู้ใช้สำหรับ Premium Plus นะ ในตัวนี้ โดยสนับสนุนผู้ใช้เนี่ยเริ่มใช้งานคุณสมบัติใหม่ และความสามารถในการเพิ่มพวกโพสต์ต่างๆ ไฮไลท์นะครับ ของบัญชีผู้ใช้นะครับ ชุมชนสกุลเงินดิจิตอลอย่างรวดเร็วนะครับ เราก็มีการติด รูปโลโก้ของ Dogecoin กับ เอ็กซ์ อาร์ พี ด้วย สำหรับ Dogecoin Army เอ็กซ์ อาร์ พี Army น่าจะมีความกระตือรือร้นเรื่องนี้นะครับ ก็มีการโพสต์ไว้ใน Doge อ่า White Paper นะครับ วันที่ ยี่สิบ มกราคมปีสอง โอเคครับ เรามารับชมในข่าวของ SHIBA INU ก็จะมีสัก สองสาม ข่าวนะในวันนี้นะครับ ก็ก่อนอื่นผมขอโปรโมทนะครับ เอ็น เอฟ ที ของ Manny Pacquiao ท่านใดสนใจนะนะครับ เพราะว่า Manny Pacquiao จะต่อยกับบัวขาวเดือนเมษายนนะครับ ราคาก็น่าจะขึ้นสูงในช่วงนั้นนะครับ ผมก็แนะนำว่าลองเข้าไปใช้บริการได้นะครับ ลองเข้าไปพูดคุยกันในกลุ่ม ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ เรามาพูดถึงอตอนนี้นะครับ มีธุรกรรมของวาฬเนี่ยเพิ่มขึ้นนะ ข้อมูลนี้มันจะ into the box โดยเฉพาะวาฬที่มีการสะสม SHIBA INU เนี่ยมูลค่าแสนดอลลาร์ขึ้นไปนะครับ เพิ่มขึ้นถึงประมาณ หนึ่งล้าน อ่า โทษนะครับ ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามจุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ฉะนั้นธุรกรรมขนาดใหญ่เนี่ยเหล่านี้เพิ่มขึ้นประมาณ สี่จุดเจ็ดสี่ ล้านล้านชิปนะครับ จาก อ่า สี่แสนแปดพันเจ็ดสิบสอง ล้านชิปบาทนะครับ แล้วก็วันที่ สิบแปด มกราคมก็เป็น ห้าจุดหนึ่งห้า ล้านชิปนะครับ ในวันที่ สิบเก้า นะครับ ฉะนั้น อ่า มูลค่าทางการเงินของธุรกรรมขนาดใหญ่อย่างเงี้ยประมาณ สี่หมื่นเจ็ดพันหกร้อยสี่สิบ ล้านดอลลาร์นะครับ ปริมาณธุรกรรมเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับ ฉะนั้นปริมาณธุรกรรมที่มีการบันทึกออนไลน์ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา มีจำนวนประมาณ หกจุดสี่แปด ล้านล้านชิปนะครับ เพิ่มขึ้นอย่างน่าทึ่งประมาณ หนึ่งจุดหกหนึ่ง นะครับ อ่า หนึ่งจุดหกหนึ่ง ล้านล้านชิปนะครับ ในวันที่ สิบแปด มกราคมเป็น หกจุดสี่แปด ล้านล้านชิปในวันที่ สิบเก้า นะครับ กิจกรรมออนไลน์ก็เพิ่มขึ้นหลังจากชิบะมีการปรับตัวขึ้นสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ จากราคาระดับต่ำสุดที่ แปดพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ที่ ศูนย์ ห้า ตัวนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมาที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ตัว เก้าพันสี่ ร้อยเจ็ดสิบ ต่อมานะครับ เรามาดูธุรกรรมของวาฬแล้ว เรามาติดตามเรื่องของ อัตราดอกเบี้ยนะครับ ที่ปรับขึ้นพอพวกกลุ่มอนุพันธ์เนี่ยนะครับชิบะมีการเพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาตอนที่ราคาชิบะมีการ spark ขึ้นสักเล็กน้อยนะครับ ข้อมูลจาก โอ ไอ ของ SHIBA INU นะครับ จาก สถิติจาก CoinGlass นะครับ ซึ่งเป็นกลุ่มอนุพันธ์ของคริปโตดอกเบี้ยแบบเปิดของ SHIB นะครับ เพิ่มขึ้นประมาณ ยี่สิบห้าจุดยี่สามเปอร์เซ็นต์ เป็น สิบแปดจุดสองสอง ล้านดอลลาร์ในเวลานะครับ ณ วันที่ ยี่สิบ มกราคมวันเสาร์นะ เป็นกลุ่มอนุพันธ์รวมนะครับของ SHIB เพิ่มขึ้น สามสิบหกจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ เป็น ห้าสิบหกจุดแปดสาม ล้านดอลลาร์นะครับ แล้วก็ในราย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ย สถานะระยะยาวและก็สั้นเนี่ย มูลค่าประมาณ อ่า สองแสนสี่หมื่นห้าพันสี่ร้อยสิบ ดอลลาร์นะครับ อันนี้น่าจะเป็นการเล่นพวกฟิวเจอร์นะครับ พวก long พวก short นะครับ แล้วก็ถูกชำระบัญชีแล้ว ด้วยเหตุนี้ตำแหน่งมูลค่าประมาณ หกหมื่นสองพันสามร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ จึงถูกชำระบัญชีภายใน สี่ ชั่วโมงนะครับ อันนี้ก็เปิดเผยโดยกระดาน OKX นะครับ ก็เป็นหุ้นส่วนของชิบะอันหนึ่งเหมือนกัน คิดเป็นมูลค่าประมาณ เจ็ดจุดสองเก้า ล้านดอลลาร์ในดอกเบี้ยแบบเปิดนะครับของ SHIBA INU ซึ่งบ่งชี้ถึงการเพิ่มขึ้น สิบจุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่น่าประหลาดใจคือ Huobi Global นะครับ เป็นแพลตฟอร์มการซื้อขายคริปโตอีกที่หนึ่งนะครับ เป็นผู้นำของ SHIB ไอ โอ ก็เพิ่มสูงขึ้นแบบเดียวกันนะครับ แล้วก็มีการทำ long SHIB เนี่ยเพิ่มขึ้นประมาณ แปดสิบสามจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ และตอนนี้คิดเป็นมูลค่าหุ้นส่วนนะครับ หุ้นประมาณ ห้าจุดหนึ่งหก ล้านดอลลาร์ ในขณะนี้ Bitget ก็มีสินทรัพย์ประมาณ สามจุดหนึ่งเก้า ล้านดอลลาร์ ใน SHIBA INU โอ ไอ นะครับ เพิ่มขึ้น สิบจุดห้าหก เปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ ก็ประมาณนี้นะครับ หลักๆ อ่ะ เดี๋ยวครับ เดี๋ยวเราไปติดตามอีกข่าว น่าจะเป็นข่าวสุดท้ายของ SHIBA INU ซึ่งข่าวสุดท้ายนะครับ คือ ชิบะเนี่ยมาถึงจุดตายแล้วแหละ แนวรับนะครับที่ แปดพัน ก็กลับขึ้นมาที่ เก้าพัน ได้ ฉะนั้นอะไรอยู่ข้างหน้านะครับ ก็ในปี สองพันยี่สิบสาม เราก็เห็นราคามีการปรับขึ้นไปได้แค่ พันกว่าๆนะ หรือเกือบ สองพัน นะครับ ที่ ศูนย์สี่ ตัว แต่มันก็ไปไม่ได้สักที แต่ฉะนั้นปีนี้เราก็มานั่งลุ้นด้วยกันนะครับ เพราะว่ามีอีเวนต์ของ Ethereum เนี่ย ในหลายครั้งนะครับ แล้ว Ethereum ในช่วงเวลาที่ผ่านมาปรับขึ้นไปถึง สองพันเจ็ดร้อย นะครับ ซึ่ง ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม ไม่เคยทำได้เลยนะครับ สองพันเจ็ด นี่คือยากมากนะ แปลว่า Ethereum เนี่ยพร้อมจะ bull run จริงๆนะครับ เพราะว่าช่วง ที่ Spot Bitcoin อี ที เอฟ เนี่ยมัน มันทำให้ตลาดน่ะซบเซานะครับ วาฬก็เริ่มที่จะเข้ามาเล่น Ethereum นะครับ เพราะว่าเตรียมตัวที่จะเรื่องของ Ethereum Spot อี ที เอฟ นะครับ ประมาณนี้นะ ข้อมูลของชิบะนะครับ ก็ทำให้เห็นแล้วว่า ตอนนี้วาฬก็เริ่มเก็งกำไรนะครับ แต่ผมส่วนตัวผมผมน่าจะว่าจะเป็นระยะสั้นนะครับ น่าจะไปทาง way ของ Baby Doge Paw Swap นะครับ แล้วก็ตัวของ Floki หรือ TokenFi อะไรมากกว่าโลด้วยกันนะครับ เนื่องจาก Myro เนี่ยก็เป็น meme coin Solana นะครับ ฉะนั้น จากที่ผมได้ตามข่าวเนี่ย เรื่องของ MYRO เนี่ยเขาก็วางไว้เป็น เหรียญมีมเฟสสามนะครับ หมายความว่า เอาวางไว้เป็นตัวที่สามนะครับ ต่อจาก Bonk แล้วก็ WIF นะครับ DOGWIFHAT เพราะว่า DOGWIFHAT เข้าไปใน กระดาน Binance เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ดังนั้น อ่า MYRO เนี่ยจะถูกวางไว้ตัวต่อไปนะครับ ใครพลาด WIF แล้วนะครับ คือไม่ได้ซื้อ WIF ไว้ก่อนอ่ะ เพราะมันไม่ได้เข้ากระดานไหน เป็นจริงเป็นจังเป็นชิ้นเป็นอันก่อนที่จะเข้า Binance เนาะ ซึ่งต่างจาก MYRO ที่ วางแผนในการเข้ากระดานมาดีกว่านะครับ ก็ สามารถที่จะเข้าไปซื้อได้นะครับ ที่ Binance แหละ ก็เล่นฟิวเจอร์ง่ายกว่านะครับ เดี๋ยวหาจุด อ่า เขาเรียกว่าตัวต่ำสุดของมันนะครับ เราก็ค่อย ลองขึ้นไปก็ได้ นะครับ ผมว่า ราคาน่าจะไปได้อยู่สักระยะหนึ่ง นะครับ ก่อนที่มันจะเป็นแบบป้องแหละ คือ อ่า ราคามันจะนิ่งนะครับ มันจะมีอีก wave แน่นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเข้า spot ของ Binance นะครับ แล้ว ตัวนี้น่าจะเข้า Coinbase ก็เป็นเรื่องง่ายด้วยนะ เพราะเป็นเหรียญของฝั่งนู้นนะครับ และกระดานอื่นๆในฝั่งของอเมริกานะครับ ก็น่าจะง่าย ก็ไมโลทะยานขึ้น ศูนย์จุดสองหกศูนย์เจ็ด นะครับ ก็เติบโตอย่างมากนะครับ อัตราการเติบโตเหล่านี้เพิ่มขึ้นมากกว่าประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ลดลงประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่เขียนนะครับ เหตุการณ์สำคัญไมโลที่ไม่ซ้ำใครเนาะ ไมโลก็ขึ้นอยู่กับมุมมองเชิงบวกนะครับ แล้วก็เป็นโปรโตคอลของโซโลนาที่ยอมรับนะครับ นับตั้งแต่ไตรมาสที่สามปี สองพันยี่สิบสาม บ้องจุดประกายกระแสขาขึ้นอีกครั้งเนาะ เราก็ทำให้ เหรียญมีมจำนวนมากเนี่ย เขาก็เก็งกำไรว่าตัวไหนจะเป็นตัวไหนนะครับ ที่จะต่อจากบ้องนะครับ เนื่องจากบ้องเนี่ย ถ้าจะให้ปั่นนะครับ ผมก็ ก็พูดจริงๆว่ายากนะ ในช่วงนี้นะครับ ก็ต้อง ก็ต้องรอแหละนะครับ สำหรับตัวของบ้องนะครับว่า จะปั่นไปเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าผมคิดว่าในภาวะการขึ้นดอกเบี้ยอย่างเงี้ย บองน่าจะปั่นยากพอสมควรนะครับ แล้วรวมถึงตลาดเนี่ยยังไม่ได้เอื้ออำนวยให้บองเนี่ยสามารถที่จะขึ้นไปได้ ดูอย่าง Ethereum หรือ Bitcoin นะครับ ที่ อาจจะต้องเจออุปสรรคอะไรหลายอย่าง อ่ะ เรามาดูเหรียญ MYRO ด้วยกันนะครับ MYRO เนี่ยราคาเคยต่ำสุดที่ ศูนย์จุดศูนย์สอง ตัว พันหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า นะครับ และย้อนกลับไปเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบสาม MYRO ก็ทะยานขึ้นมากกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สู่ระดับสูงสุดตลอดกาลนะครับ ที่ประมาณ ศูนย์จุดสองหกศูนย์เจ็ด ดอลลาร์ ประมาณ สอง ชั่วโมงนะครับ ก่อนเวลาเขียนบทความนี้ ด้วยประมาณการซื้อขายที่น่าประทับใจนะครับ จนถึงขณะนี้ MYRO ก็ได้เติบโตจนกลายเป็นเหรียญมีมคอยที่ใหญ่ที่สุดเป็นอันดับ ห้า ตามตลาดด้วยนะครับ การซื้อขายราย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ซึ่ง Market Cap อยู่ที่ประมาณ แปดสิบแปดล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบแปด ดอลลาร์ นะครับ ก็รอว่าตัวของ MYRO เนี่ยจะเข้ากระดาน Binance เมื่อไหร่นะครับ ก็น่าจะเข้าเป็นฟิวเจอร์คล้ายๆกับตัวของ WIF หรือ DOGWIFHAT นี่แหละนะครับ ก็ ก็เนื่องจาก MYRO นะครับ เป็นเหรียญที่แถมใน โทรศัพท์เครือข่ายของ Sega ที่เป็น พันธมิตรของ Solana นะครับ ก็มียอดสั่งจองหรือสั่งซื้อเครื่องเนี่ยประมาณ สามหมื่น รายการใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ แล้วก็มีการแจก AirDrop ด้วยนะครับ ก็น่าสนใจเนาะ นะครับ เพราะว่าตัวนี้แจก AirDrop ในมือถือของค่ายของ Sega นะครับ ค่ายของ Solana นะครับ ที่ร่วมกับโปรเจกต์ของ Solana ก็เลยทำให้เหรียญนี้ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ แล้วผมก็คิดว่าน่าสนใจกว่า WIF นะครับ พอ DOGWIFHAT เนี่ย เอ่อ พอเวลาเข้ากระดานมาก็เข้าเป็นฟิวเจอร์เลยนะครับ ก็ ประมาณนั้นนะครับสำหรับเหรียญเหรียญตัวนี้นะ มาข่าวสุดท้ายด้วยกันนะครับ อันนี้ก็มาจาก TokenFi ก็จับมือกับ Carbon Browser นะครับ เป็นผู้นำในเรื่องของเว็บสามนะครับ ก็มีคนเข้ามาโหลดนะครับ ค่อนข้างมากนะ ประมาณ เจ็ดจุดสาม ล้านครั้งนะครับ อันนี้ก็เป็นการจับมือก็มีคน หรือมี partner หรือมีคนที่เข้ามาใช้บริการมากกว่า เจ็ด ล้านนะครับ ดังนั้น TokenFi ก็ร่วมมือกับ Carbon Browser นะครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวสุดท้ายที่น่าสนใจนะครับ อันนี้ก็มาจาก โพสต์จาก TokenFi นะครับ วันที่ สิบเก้า มกราคม ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ฉะนั้น Carbon Browser ส่วนใหญ่อยู่ในอุปกรณ์ Android นะ iOS แล้วก็ macOS อะไรหรือ พี ซี นะครับ ฉะนั้น TokenFi ก็มีกลยุทธ์แหละนะครับ ที่จะพัฒนาไปถึงพวก DApp อะไรอย่างนี้นะครับ ก็อาจจะต้องรอกันหน่อยเพราะว่าพวก DApp เนี่ย มัน มันอาจจะต้องรอในกระแสของ DeFi นะครับ มันมาแบบดีๆซะก่อนนะครับ รวมถึงตัวของโฟกี้อะไรพวกนี้ก็พยายามที่จะไปทางด้านสายของ Cross Chain นะครับ ก็หลักๆก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ฝากทุกท่านที่จะติดตามด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เราก็มีช่องทางที่สำคัญก็คือ ไลน์กลุ่ม ไลน์กลุ่มเราก็ชื่อ โฟกี้นะครับ ชิบะ แล้วก็ตัวของ อ่า บอง แล้วก็โซโลนานะครับ ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ก็ฝาก อ่ากระดาน Bitget เอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ก็สนใจก็สามารถมาสมัครได้นะครับ แล้วผมจะทิ้งลิงก์อันนี้ไว้ใต้คลิปนี้ แล้วก็ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุน การลงทุนมีความเสี่ยง และสำหรับนี้ ผมหวังว่า SHIB นะครับ แล้วก็ตัวเหรียญมีมเนี่ยต่างๆ จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin the Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ
Bitget เว็บ สาม เปลี่ยนจาก MegaSwap แต่สามารถเข้าถึงเหรียญต้นน้ำได้ก่อนใคร กระดาน Bitget สามารถสมัครกระดานใต้